สวัสดีครับจาก STE iT Channel นะครับ คลิปนี้มีวิธีมาแนะนำกันนะครับ จะเป็นวิธีการลบในส่วนของที่อยู่นะครับ ที่เราได้บันทึกไว้ในบัญชี Google ของเราออกกันนะครับก็ในสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะทำผ่านในส่วนของแอปพลิเคชัน ที่มือถือของเรากันนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนจะเป็นยังไงมาดูกันนะครับ เริ่มต้นนะครับไปที่ส่วนของแอปพลิเคชัน Google กันได้เลยนะครับ เมื่อเราเข้ามาในส่วนของแอปพลิเคชัน Google นะครับ หน้าตาก็ประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ให้เราเข้าไปยังส่วนของแถบเมนูด้านบนขวามือกันได้เลยนะครับ ที่จะไปในส่วนของการตั้งค่ากันนะครับ เมื่อเราคลิก แล้วนะครับในส่วนของขั้นตอนถัดมาจะมีในส่วนของ Pop up นะครับแสดงขึ้นมาตามรูปกันนะครับ หลังจากที่ Pop up แสดงขึ้นมาแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูนะครับที่เขียนว่าจัดการบัญชี Google กันได้เลยนะครับ หลังจากคลิกแล้วนะครับ เราจะเข้ามาในส่วนของหน้าจัดการบัญชี Google ของเรากันนะครับ เมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูประมาณแท็บเมนูที่2นะครับที่เขียนว่าข้อมูลส่วนบุคคลกันนะครับ เมื่อเราเจอแล้วนะครับ ก็ให้ทำการคลิกข้อมูลส่วนบุคคลกันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราอยู่ในข้อมูลส่วนบุคคลแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการเลื่อนลงไปส่วนของด้านล่างๆนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะ ไปเลือกในส่วนของที่อยู่กันนะครับ ก็ให้เมื่อเจอในส่วนของที่อยู่นะครับ ก็ให้ทำการคลิกในส่วนของ ที่อยู่ของเรากันได้เลยนะครับ หลังจากคลิกในส่วนของที่อยู่กันแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของ รายละเอียดที่อยู่ของเรากันนะครับ ก็จะแสดงอยู่ประมาณนี้นะครับ หลังจากที่เราเข้ามาแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของ แท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่า นำออกนะครับที่แสดงอยู่ในหน้านี้กันนะครับ ก็มาการคลิกนำออกกันได้เลยครับ หลังจากนั้นในส่วนของระบบนะครับ ก็จะนำในส่วนของที่อยู่ของเราออกกันนะครับ ก็จะ โล่งๆตามรูปกันนะครับ เมื่อระบบได้ทำการนำออกเสร็จแล้วกันนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับในคลิปนี้คลิปแนะนำวิธีการลบ ชื่อ ที่อยู่ ลบในส่วนของที่อยู่บัญชี Google ออกกันนะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็สำหรับผมนะครับในส่วนของ STE iT Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ จาก STE iT Channel ครับ คลิปนี้มีวิธีมาแนะนำกันนะครับ จะเป็นวิธีการดูรหัสผ่านในส่วนของบัญชี Google กันนะครับ แต่ว่าในคลิปนี้จะเป็นในส่วนของมือถือที่ใช้ Android เท่านั้นนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็จะดู ส่วนวิธีการและขั้นตอนในการ ดูจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันได้เลยนะครับ ก็เริ่มต้นในส่วนของขั้นตอนแรกนะครับ ก็ให้ทุกท่านนะครับ ไปที่ส่วนของแอปพลิเคชันนะครับ Play Store ที่มือถือ Android ของเรากันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราคลิกส่วนของ Play Store กันแล้วนะครับ ก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าแรกของ แอปพลิเคชัน Play Store กันนะครับ หลังจากที่เข้ามาแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไป ก็ให้เราเข้ามายังก็ให้เราไปที่ในส่วนของการตั้งค่านะครับ ซึ่งจะอยู่ด้านบน ขวามือกันนะครับ ตามที่ลูกศรสีเหลืองชี้แล้วก็คลิกการตั้งค่ากันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราคลิกแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดมาจะมีในส่วนของ Pop up นะครับ แสดงขึ้นมาตามรูปนะครับ หลังจากที่ Pop up แสดงขึ้นมาแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไป ก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่าจัดการบัญชี Google กันได้เลยนะครับ หลังจากที่คลิกแล้วนะครับ เราจะเข้ามาในส่วนของหน้าจัดการบัญชี Google ของเรากันนะครับ หลังจากเข้ามาแล้วขั้นตอนถัดไปก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่าความปลอดภัยนะครับ ซึ่งจะอยู่ด้านบน ประมาณแท็บที่ 4 กันนะครับ ก็คลิกความปลอดภัยกันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราอยู่ใน แท็บความปลอดภัยกันแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ให้เราทำการเลื่อนลงไปส่วนของด้านล่างๆสุดกันเลยนะครับ แล้วให้เราทำการคลิกไปที่ส่วนของเครื่องมือจัดการรหัสผ่านกันได้เลยนะครับ ซึ่งจะอยู่ประมาณด้านล่างๆนะครับ ถ้าเจอแล้วก็คลิกเครื่องมือจัดการรหัสผ่านกันลดครับ หลังจากคลิกแล้วเราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าเครื่องมือจัดการรหัสผ่านกันนะครับ หลังจากเข้ามาแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ให้เราทำการเลื่อนลงไปส่วนของด้านล่างๆกันนะครับ เพื่อที่จะหาในส่วนของ แท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่า Google กันได้เลยนะครับ เมื่อเจอแล้วก็ให้ทำการคลิก Google กันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราคลิกแล้วนะครับ ในส่วนของ ระบบนะครับ ก็จะให้เราทำการใส่ในส่วนของรหัส ล็อกหน้าจอมือถือนะครับ เพื่อที่จะยืนยันนะครับว่าเราเป็นเจ้าของ เครื่องตัวจริงกันนะครับ ก็ให้เราทำการใส่ในส่วนของรหัสล็อกหน้าจอมือถือกันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราใส่ส่วนของรหัสล็อกหน้าจอมือถือกันแล้วนะครับ ก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าบัญชี Google ของเรากันนะครับ เมื่อเราเข้ามาในส่วนของหน้าบัญชี Google กันแล้วนะครับ ก็จะมีส่วนของ username กับ password กันนะครับ แต่ว่าใน password ก็จะยังดูไม่ได้นะครับ ก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของดวงตากันได้เลยนะครับ เพื่อที่จะดูรหัสผ่าน Google กันนะครับ หลังจากที่เราคลิกในส่วนของดวงตากันแล้วนะครับ ในส่วนของรหัสผ่านนะครับ ก็จะแสดงออกมาให้เป็นไปตามตัวหนังสือนะครับ ที่เราได้ทำการตั้งไว้กันนะครับ ก็จะแสดงตามรูปกันนะครับ หลังจาก หลังจากนั้นก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับในคลิปนี้คลิปแนะนำวิธีการดู ในส่วนของรหัสผ่านบัญชี Google นะครับสำหรับมือถือที่ใช้ Android นะครับก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับผมนะครับในส่วนของ STE iT CHANNEL นะครับก็ต้องขอบคุณและเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับจาก STE iT CHANNEL ครับ คลิปนี้มีวิธีมาแนะนำกันนะครับ จะเป็นวิธีการเปลี่ยนชื่อในส่วนของบัญชี Google ของเรากันนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมจะทำผ่านในส่วนของแอปพลิเคชัน Google ที่มือถือกันนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนในการ เปลี่ยนชื่อจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันได้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับก็ให้ทุกท่านนะครับ คลิกไปที่ส่วนของแอปพลิเคชัน Google ที่มือถือของเรากันได้เลยนะครับ หลังจากที่คลิกแล้วนะครับ ก็จะเข้ามายังก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ หลังจากเข้ามาแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ไปที่ส่วนของการตั้งค่านะครับ ด้านบนขวามือกันได้เลยนะครับ หลังจากที่คลิกแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดมาจะมีในส่วนของ Pop up นะครับ แสดงขึ้นมาตามรูปนะครับ หลังจากที่ Pop up แสดงขึ้นมาแล้ว ขั้นตอนถัดไปก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของเมนู ที่เขียนว่าจัดการบัญชี Google กันได้เลยนะครับ ซึ่งจะอยู่ใต้อีเมล ของเรากันนะครับ หลังจากที่คลิกแล้วนะครับ จะเข้ามาในส่วนของหน้าจัดการบัญชี Google ของเรากันนะครับ แล้วในขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของแถบเมนูด้านบนกันได้เลยนะครับ ที่เขียนว่าข้อมูลส่วน บุคคลกันได้เลยนะครับ ก็อยู่ประมาณแถบที่ 4 นะครับ ก็ทำการเลื่อนหากันนะครับ หลังจากที่เราเลื่อนกันแล้วนะครับ เราเลือกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของอยู่ในส่วนของข้อมูลส่วนบุคคลของเรากันนะครับ หลังจาก นั้นนะครับก็ให้เราทำการเลื่อนหาไปยังส่วนของ ชื่อของเรากันได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวชื่อเก่าผมก็จะ ใช้จะเป็นชื่อนี้นะครับ เมื่อเราเจอส่วนของชื่อเรากันแล้วนะครับ ก็ทำการคลิกชื่อกันได้เลยนะครับ หลังจากคลิกกันแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของ หน้าชื่อของเรากันนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ หลังจากที่เข้ามาแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ให้เราทำการ คลิกไปที่ส่วนของ สัญลักษณ์ที่เป็นรูปดินสอนะครับ ซึ่งจะอยู่ทางด้านหลังกันนะครับ ก็ทำการคลิกกันได้เลยนะครับ หลังจากที่คลิกแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดมาก็จะเป็นในส่วนของการ แก้ไขส่วนของ ชื่อและนามสกุลของเรากันนะครับ ก็ ผมจะแก้ทั้ง2อย่างนะครับ ทั้งข้างบนข้างล่างนะครับ ก็ทำการคลิกแก้กันได้เลยนะครับ หลังจากนั้นก็ให้ทำการตรวจสอบความเรียบร้อยในส่วนของชื่อและนามสกุลของเรากันนะครับ หลังจากนั้นก็ให้ทำการคลิกบันทึก ด้านล่างกันได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับในส่วนของระบบนะครับ ก็จะทำการแก้ไขชื่อในส่วนของบัญชี Google ของเราให้นะครับก็ หลังจากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาตรวจสอบอีกรอบนะครับ ที่ในส่วนของแถบข้อมูลส่วนบุคคลของเรากันนะครับ เมื่อเรามาตรวจสอบในส่วนของแถบข้อมูลส่วนบุคคลของเรากันแล้วนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าในส่วนของชื่อนะครับ ที่เราได้แก้ไขไปเมื่อสักครู่นะครับ ก็ได้ เปลี่ยนแปลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับในคลิปนี้คลิปนั้นวิธีการเปลี่ยนชื่อบัญชี Google ของเรากันนะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็สำหรับผมนะครับในส่วนของ STE iT Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับ